สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเหมยอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมยจะพาทุกคนไปดูนะคะ เราไปเผาข้าวหลามบนดอยกันค่ะ วันนี้แม่มาถางหญ้าในป่าค่ะ เหมยก็เลยตามมาด้วย ไม่ได้ช่วยแม่ถางหญ้านะคะ แต่เหมยจะมาเผาข้าวหลามกินกันในป่าค่ะ วันนี้มีหลานมาด้วย ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะคะ ตอนเช้าน่าจะสวยมาก โอ้ย ใครเผาอะไรตรงนั้นน่ะ อันนี้เป็นไม้ไผ่สำหรับทำข้าวหลามนะคะ ไฟไหม้ปีที่แล้ว ไม้ไผ่สำหรับทำข้าวหลาม ไม้ไผ่ออกดอก ไม้ไผ่มันออกดอกอะค่ะ ไม้ไผ่จะตายละ เดี๋ยวเหมยจะพาทุกคนไปห้วยก่อนนะคะ เราจะไปเผาข้าวหลามข้างๆแม่น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ทำที่เผาข้าวหลามให้
Mà yêu cô đó bôi chạm.
นี่ ไม้ไผ่ที่เราจะใช้เผาข้าวหลามนะคะ ไม้ข้าวหลามแม่ทำให้แล้วนะคะ อันนี้เราจะเผาข้าวหลามนะคะ นี่ไม้ไผ่ที่เราจะทำเป็นข้าวหลามนะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวก่ำค่ะ อันนี้ปลูกเอง มีกะทิด้วยเนาะ กะทิ แล้วก็มี ข้าวเหนียว โอ้ เอามาเยอะมาก เราจะกินหมดไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ข้าวหลามกันนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มใส่ข้าวหลามกันแล้วนะคะ ปิ้งเนื้อก่อนนะ เราก็เอาหมูมาด้วย นี่ค่ะหมู ปิ้งหมูกินกัน โอ้ ลืมใส่เกลือ ตายตาย แม่หมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เลย หมู น่าจะอร่อย แล้วเราก็เอามาปิ้งเลย หาอะไรมาตรงไปหน่อย นี่นะคะ เราก็ปิ้งหมูทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียม ข้าวหลามกันนะคะ อันนี้เราก็เอาข้าวก่ำใส่ข้าวหลามเข้าไปนะคะ อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย เป็นข้าวเฉยๆ เรามาเผาข้าวกินกันในป่านะคะ เนี่ยค่ะ อันแรกเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดด้วย นี่ใบตอง ปิดจุกให้แน่นนะคะ จุกให้แน่น เสร็จแล้วเราก็เอาไปเผาค่ะ นี่เลย วางเลยค่ะ วางอย่างนี้แหละ วางเลยค่ะ หมูเราก็ปิ้นหมูซะ นี่ ได้หนึ่งอันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาใส่อันต่อไปแล้วนะคะ ข้าวก่ำเหมือนกัน คราวนี้เราใส่กะทิด้วย คนกะทิลงไป อันนี้เดี๋ยวเราใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เขย่าเขย่า ใส่ไปให้หมดเลย เอากลับก็ไม่ได้ โอเค น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยให้มันหวาน นี่ อันนี้เราใส่มันด้วย ข้าวใส่มันด้วย เราต้องใส่บางๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สุก พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ น่ากิน น่ากิน อันที่เหลือเราก็เอาไปเผา นี่ เผาไปเลย
อาโกดูสิหนูนะโคตรน่า รักอ่ะเอาโกดูสิหมาอย่างนั้นนะ
จ้ะ อันนี้เราก็ใส่ข้าวหลามเสร็จแล้วนะคะ นี่เรามาพลิกข้าวหลามกัน มันจะสุกไหมเนี่ย มันจะได้กินไหมเนี่ย สามอันน่ะ นี่ข้าวหลาม อันนี้หมูเราก็ยังไม่สุก อันนี้เดี๋ยวเราก็รอนะคะ รอให้ข้าวหลามกับหมูสุก รอมันมาด้วย เดี๋ยวเรามาเผากันดีกว่า เผามัน นี่เผาข้าวหลามแบบเผาเมี่ยนนะคะ เขาก็จะเก็บข้าวใหม่ที่เราเพิ่งสีได้เรามาใส่ข้าวหลามแล้วก็เผาข้าวหลาม ภาษาเมียนเขาเรียกว่า ปัวดงหาง ระหว่างที่เราเผาข้าวหลามเนี่ยเราต้องหมั่นดูด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ไหม้หมด ไม่ได้กิน นี่ร้อนมาก จับไม่ได้ โอ้พลิกมันนี่ได้แล้ว นี่ so good อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ จากตะกี้สวยๆก็จะเป็นไหม้แล้วนะคะ ไหม้หมดแล้ว หิวข้าวมากเลย หอม หอมมาก ถ้าไม่มีแม่คงไม่ได้กินนะเนี่ย ทำไม่เป็น มีดไม่คมนะ ฝีมือนะเนี่ย
อุ๊ย
โอ้ย นี่ได้อยู่ได้อยู่สิมาดูข้าวหลามเร็วๆ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กดดีๆ
จะเป็นข้าวหลามไหมเอ่ยซีคิดว่าเป็นไหม
เป็น
ซีหิวข้าวหอมไหม
หอมมากมาก <laughs> เหมือน แหวนผมงอเลยอะที่ชอบผมงอแบบเนี้ยแบบเนี้ย โอโกคิดว่าได้ไหม
ว้ายได้แล้วนี่ไงข้าวหลาม
ว้า ว อยากเป็นจัง
เอ้ยน่ากินจังเลย
เดี๋ยวครูแกะให้นะ
โอ้ย
เกิดละเกิดละเกิดแล้ว
อืม เอา
อ่า อ่า
กินเลยอร่อยเนาะ
โอ้ยร้อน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 
อร่อยไหมอร่อยมากๆ
โอ้โห หักเป็นครึ่งครึ่ง
อ้าว
อร่อยมากมากเลย
ทำตกน้ำนะสิตกน้ำไม่ได้กินเลยนะ โอเค นะคะเรามากินข้าวหลามกันนะคะ อ้าวกินข้าวหลาม อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ
อันนี้เป็นข้าวหลามนะคะ ออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ข้าวหลาม อร่อยไหมสิ
อร่อย
อร่อยอร่อย อะไรอร่อยระหว่างข้าวหลามกับเนื้อหมู
ข้าวหลาม
สุดยอดเลย กินหมูอ่ะ เนื้อหมูก็อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมากๆแม่ก็ผ่าให้ เราก็นั่งกินต่อไป อันนี้ใส่มันใส่กะทิ
ไม่ร้อน
ซีกินเยอะๆนะเดี๋ยวไม่มีแรงขึ้นดอยนะ
โอเค
แม่ก็กินอยู่กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดอย
มาตามหนูเลยค่ะ
ไปหมดแล้ว อันนี้เราก็ดับไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ที่ขยับ จะไปทางไหนอ่ะ
ไปกลับบ้าน เดินกลับบ้านนะคะ เดิน ขึ้นดอย ซีไม่มีแรงเดินแล้วเหรอ
มีอยู่แต่อากูจะแบกตี
หรอ โกขึ้นไปก่อนนะ
โอเคขึ้นไปบนสั่ง ขึ้นไปบน
โอ้
อุ้ยโล่งจังเลย
อันนี้ก็สวนยางนะคะ เรามาถึงสวนยางแล้ว เย็นสบาย
อุ้ยพ่อกรีดยางแล้วเหรอ อาโกไหนขอดูยางหน่อยอะพ่อ โอ้นิดเดียวเอง
<laughs>
<laughs> ทำไมต้องนิดเดียวเลย
วันนี้แม่มาตัดหญ้า เติมน้ำมันก่อน กลับบ้านกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ซีวันนี้สนุกไหม
สนุก
เนาะซีได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ได้ อุ้ยรังนก
วันนี้ซีได้ทำอะไรบ้าง
ได้กินข้าว
กินข้าวอะไรข้าวหลามใช่ไหม
แล้วก็ เนื้อ
ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปได้ไหม